มาวันนี้ได้อะไร ได้เยอะมากค่ะพ่อ ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาส ขอบคุณพี่ปิยะ ขอบคุณพี่บ่าวอุดร พี่บ่าวไปรษณีย์ ที่ แนะนำได้รู้จักกับอาจารย์พ่อกับอาจารย์แม่ แล้วขอบคุณอาจารย์พ่อที่ให้โอกาสลูก คือ ก่อนก่อนไม่เจอเจอพ่อนะคะ คือมันก็ เหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะ มันก็มืดมืดมืดไปหมด มืดไม่รู้ว่าเออจะเดินไปยังไง จะทำยังไงดี ทำไมเราทำดีอยู่ ทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ พ่อก็เลยบอกว่า เออ ของมันไม่ใช่ของเรา มันก็คือไม่ใช่ของเรา คืนเข้าไป สร้างใหม่ ทำใหม่ เราก็เออ มัน ชาติที่แล้วนี้ไปเอาของเขามา เขาก็มาเอาคืน ก็ไม่เป็นไร ก็ทำใหม่ เริ่มต้นใหม่ มันก็เลยแบบ เออ เราก็ไม่ ไม่ ไม่เคยเห็นพ่อ แต่เห็นพ่อครั้งแรกไม่รู้เป็นไรพ่อ ร้องไห้ไม่หยุด คลานไปกราบ ทั้งที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักท่านเลย ร้อง ร้องไม่หยุด เราก็คิดว่าทำไมเราถึงร้อง ร้องทำไม เพราะอะไรถึงร้อง พ่อก็เลยบอกว่า ก็มึงเป็นลูกกู ต่อไปนี้เริ่มต้นใหม่ ไม่ลำบากแล้ว เอาใหม่ พ่อจะพา พ่อจะพามึงทำ แล้วก็ไม่เคยรู้ว่า เคยเห็นแต่แบบ ทำไมต้องกินมังสวิรัติใช่ไหมคะพ่อ หนูก็ อะไรมังสวิรัติ เราไม่เคยรู้จัก แล้วทำไมต้องไม่กินเนื้อสัตว์ มันออกจะอร่อย เพราะอะไร เราก็ทำไมคนอื่นต้องกิน ก็จนมารู้ จนมาได้มาสัมผัส ได้เข้ามาใน บี ไอ เอส ว่า เออ ทุกสรรพสัตว์ ทุกชีวิตมันก็รักชีวิตของมัน เมื่อเราไปทำร้ายมัน มันก็กลับมาทำร้ายเรา หนูก็เลยตั้งปฏิญาณว่าตั้งแต่อาจารย์วิชัยบวชพราหมณ์ หนูก็เลยตั้งปฏิญาณว่า พ่อนับจากนี้เป็นต้นไป หนูจะปฏิบัติกับพ่อ หนูจะกินมังสวิรัติกับพ่อตลอดชีวิต ก็ขอบคุณสถานที่ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ บางทีเนาะเราแบบตกมาสุดๆแล้วเราก็แบบเหมือนไม่กล้าที่จะคุยกับใครแต่มาตรงนี้ก็คือมีแต่ความรักมีแต่รอยยิ้มที่อบอุ่น ไม่เหมือนเหมือนแบบรู้จักกันมานานละทั้งที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรที่แบบ ทำไมต้องมาผูกพันต้องมารักกัน ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณ